ต่อไปเชิญ คุณศรีนวลบุญลือครับเชิญครับ
เรียนประธานสภา ที่เคารพ ข้าเจ้านางสาวศรีนวลบุญลือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่เขตแปด พรรคภูมิใจไทยเจ้า ตามที่อ่านรายงานคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ การแก้ การใช้กัญชากัญชงและกระท่อมอย่างเป็นระบบสภาผู้แทนราษฎร ต้องขอขอบพระคุณ คณะกรรมาธิการชุดนี้นะเจ้าขอชื่นชมด้วยความจริงใจนะเจ้า เพราะว่ากัญชาเป็นนโยบายของพรรคภูมิใจไทย โดยเฉพาะท่านอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้เห็นคุณค่าและสรรพคุณของกัญชาที่มีประโยชน์ต่อชีวิตของคนไทย ขอขอบคุณรัฐบาลที่แก้กฎหมายให้นำกัญชามาใช้ในทางการแพทย์ได้ จะมีอัตรา การฆ่าตัวตายลดลงนะเจ้าเพราะยากัญชามี มีฤทธิ์การ ลดความเครียด ภาวะป่วยทางจิต หลังเหตุการณ์รุนแรง และลดอาการ ปวดได้ดี เป้าหมายสูงสุดก็คือ การสร้างความมั่นคง และความมั่นคงและยั่งยืนให้กับคนไทยอย่างทั่วหน้า ไม่ใช่แค่บางกลุ่มบางคนนะเจ้า คนไทยเจ็บป่วยจะน้อยลง แล้วก็ การตายก็จะน้อยลง คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีกำลังวังชาไปดูแลครอบครัวและสังคม กัญชาเป็น เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคนไทยนะเจ้า ปัญหาสุขภาพของคนไทยจะลดลง ลดค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ และ สาธารณสุข ประเทศไทย จะ พึ่ง ตนเองด้านยาได้มากขึ้นมีศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางกัญชาทางแพทย์ของโลก รัฐสภาอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มีโอกาสอย่างสูงสุดในปัจจุบัน ข้าเจ้าขอฝากนะเจ้า ถ้าแก้กฎหมายแล้วเหมือนเท่ากับ กัญชาเป็นมรดกอันล้ำค่า นี้ให้กับคนไทยในชาติ และสมาชิกรัฐสภาทุกๆคนในชุดนี้ จะได้รับการยกย่อง จากสังคมว่าเป็นผู้มีส่วนทำให้ ประชาธิปไตยแก้ปัญหาของประชาชน จะมีชีวิตที่ดีและยั่งยืนต่อไปข้าเจ้าได้ทดลองแล้วนะเจ้าคำว่ากัญชานั้นตั้งแต่รากจนถึงยอดนะเจ้า ยอดของมันยอดของกัญชาเอามาจุบแป้ง ชุบ ไข่แล้วเอาไปทอดกินมีรสหอมหวานและอร่อยทำให้ตอนกลางคืนหลับสนิทนะเจ้า แล้วรากของกัญชานั้นปัจจุบันนี้คนที่อยู่ในชนบทใช้เอารากของกัญชามาต้มแล้วก็มีสรรพคุณแก้ลดอาการปวดนะเจ้าแล้วก็ปัจจุบันนี้น้ำมันกัญชาเจ้าได้นำเอาไปให้กับ เอาไปให้กับคนที่มีอาการปวดแล้วก็เป็นโรค หลายๆโรคนะเจ้า บางครั้งถ้าน้ำมันกัญชานี่หมดไปชาวบ้านจะบอกว่า อยากได้น้ำมันกัญชามาต่อชีวิตให้กับตัวเองอีกดังนั้นนะเจ้าเจ้าขอสนับสนุนการแก้กฎหมาย กัญชากัญชงนะเจ้าและกระท่อมให้เป็นระบบอย่างยั่งยืนและก็เป็นมรดกของคนไทยต่อไปนะเจ้าขอขอบพระคุณคณะกรรมการชุดนี้ด้วยความจริงใจเป็นอย่างยิ่งที่เห็นคุณค่าของกัญชาให้กับคนไทยต่อไปนะเจ้าขอขอบคุณเจ้า
ครับ